อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับที่ติดตามช่องแบงค์ แบมือเอ้ยไม่ดิเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อละเออนะ <laughs> ไปอ่านเอานะครับโอเคนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกปลั๊กอินหัวนะครับแล้วก็มาสอนนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาอธิบายนะครับผมแต่ผมอ่าจะอธิบายก่อนนะครับว่าปลั๊กอินนี้มันควรใช้ไหมควรยังไงนะครับ ก็อ่าหลังจากที่จะมาแจกนี้เพราะว่าผมนะครับจะเลิกทำ Minecraft แบบ เซิร์ฟทำไมถึงเซิร์ฟนะเออแล้วผมก็จะเอาพวกปลั๊กอินเอาอะไรที่เซตไว้ที่เขียนไว้อย่างเงี้ยเอามาแจกมาทยอยแจกให้หมดนะครับแล้วก็สอนวิธีใช้สอนวิธีเปลี่ยนด้วยนะแล้วก็ ก็รอติดตามเอานะครับผม และก็นะครับผมก็ไม่ได้มาทำคลิปนานวันนี้ก็จะมาแจกเป็นหัวนะปลั๊กอินตัวนี้นะครับผมมันก็จะสามารถอ่าเอาไว้ตกแต่งบ้านได้นะครับเนี่ยเป็น อ่าพวก จี ยู ไอ หัวเนี้ยผมก็เซตไทยไว้ให้แล้วนะครับสามารถตั้งราคาได้ด้วยนะครับก็สามารถไปเปลี่ยนชื่อตรงนี้ผมแล้วก็ตั้งราคาเป็นอย่างที่คุณต้องการได้นะครับว่าคุณจะให้ราคามันเท่าไหร่นะครับ เออนะครับผม นะฮะนี่ก็เลือกเอาได้ครับสามารถซื้อได้นะ โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับผมก็เขาก็สนับสนุนเข้ามานะครับนะครับผมขอบคุณไปยังโอ่งมังกรตาลิงนอนตะแคงราคาไม่แพงและแม่งมีลายซูเปอร์แมนและพวกพ้องด้วยนะ นะครับผมแล้วก็ ขอบคุณไปยังอุปกรณ์ล่าสัตว์ต้องตรานายพรานล่าจานดาวเทียม นะครับผมโอเคนะไว้คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวมันไม่มีมุกเล่นนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมน้องๆก็เสียเวลากับพี่มามากพอแล้วนะโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำสอนวิธี setting กันก่อนนะครับว่ามันจะมีคำสั่งของมันก็คือ คำสั่งก็คืออ่ะ พิมพ์ไปนะครับ dh admin นะครับแล้วก็ setting นะครับ ใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ dh admin อ่ะนี่ครับ setting นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า setting นี่นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผมการตั้งค่าของเรานะครับนะนี่ครับสามารถตั้งค่าราคาได้ตรงนี้นะครับสมมุติว่าคุณไม่อยากปรับให้ราคามันเป็น ห้าหมื่น เนี่ยอยากจะขายหัวละ ห้าพัน ก็ อย่างนี้แล้วก็ ปั๊มเป็นตั้งตั้งเป็น ห้าพัน อ่ะโอเคนะครับนี่เราก็จะได้ราคา ห้าพัน นะครับ นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ห้าพัน โอเคนะครับนี่ก็จะได้ราคาหัวละ ห้าพัน บาทอันนี้คือเปิดให้ใช้เงินไหมถ้าให้ใช้ก็ตัวนี้ครับไม่ต้องไปปิดมันนะครับ อันนี้จะเป็นโชว์ฟรีนะครับก็เปิดไว้ในไม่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 ทำแบบนี้แหละนะ โอเคเนาะนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวซื้อให้ดูกันนะนี่นะครับแล้วก็ซื้อมานะครับตังเราจาก สามหมื่นหกพัน นะ พอเราซื้อซื้อมาปั๊บเนี่ย โอเค เหลือ เหลือ สามหมื่นเอ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอ่า config กันเลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เดสก์ท็อปผมแล้วนะ ให้เพื่อนๆเปิดไฟล์เซิร์ฟเลยนะครับ หลังจากที่โหลดปลั๊กอินของผมไปแล้วนะครับ ให้เข้ามาที่ไฟล์ปลั๊กอินนะ แล้วก็ค้นหาเจ้าปลั๊กอินอ่าปลั๊กอินหัวตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ setting นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ตั้งราคาของมันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ใครไม่อยากตั้งค่าราคาก็มาสามารถมาตั้งค่าในนี้ได้นะ เออ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อความนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีเปลี่ยนชื่อที่มันเป็นชื่อเซิร์ฟผมเนี่ย เปลี่ยนยังไงนะครับ เห็นมาประเภทหัวปุ๊บเนี่ย ตรงนี้นะครับ Compass นะครับ ตรงนี้มันจะอยู่ตรงตรง message นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ จี ยู ไอ title อ่าบรรทัดที่ ห้าสิบ นี่นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นชื่อเซิร์ฟของพวกคุณได้เลยนะครับ เออ นะครับ ก็ใครอยากเปลี่ยนข้อความอะไรก็เข้ามาเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะ ก็มีให้เขียนบักเปลี่ยนเยอะแยะแต่แตะขายอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคนี่นะฮะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เอามาไปอยู่ที่หัวนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใครที่อยากได้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ โหลดไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลา setting ครับ ไม่ต้องไปเขียน อ่า เสียเวลาแบบเขียนข้อความแปลไทยเองนะครับ โหลดตัวนี้ไปเลยจบทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนแค่ชื่อเซิร์ฟนะ ก็ต้องแบบ เออนะ ถ้าอยากได้อีกก็อย่าลืมฝากกด กดไลค์สักผมขอ สิบห้า ไลค์แล้วกันคลิปนี้นะครับผม ภายในหนึ่งอาทิตย์เออนะ สิบห้า ไลค์แล้วกัน เออ สิบห้า ไลค์นะครับ ถ้าได้ผมก็จะเอาพวกปลั๊กอินที่เหลือหรือว่าระบบที่เหลือที่เขียนไว้แปลไว้มาแจกอีกนะครับผมเป็นเริ่มที่ผมทำเองนะครับ ไม่ ไม่แบบวางยาแน่นอนนะครับ ก็ผลงานออกมาดีนะครับ ก็รอติดตามเอานะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ